สาวพลอยโพสต์ภาพน้องเวลาเข้ารับการผ่าตัดดวงตาแห่ถามอาการผิดปกติค่ะทำเอาแฟนๆแห่เข้ามาสอบถามกันเต็มไปหมดเลยละค่ะเมื่อคุณแม่อย่างพลอยจินดาโชติออกมาโพสต์อินสตาแกรมถ่ายภาพคู่กับน้องเวลา ลูกสาวที่กำลังนอนหลับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลโดยโพสต์ระบุแคปชั่นว่าผ่าตัดดวงตาเรียบร้อยปลอดภัยดีค่ะ เวลาไม่ต้องใส่แว่นดวงตากลับมาสวยงามแล้วนะลูกพักอยู่บ้านหนึ่งอาทิตย์กลับไปเรียนได้ทำกิจกรรมได้เหมือนเดิมหลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาถามไถ่ด้วยความเป็นห่วงรวมถึงน้าชายอย่างชอนจินดาโชติได้เข้ามาสอบถามและคอมเมนต์เป็นห่วงหลานสาวอีกด้วยค่ะทางทีมงานก็ต้องขออวยพรให้น้องเวลานั้นหายไวๆนะคะคนเก่ง